วันนี้ผมอยู่กับสวนกับน้องเปานะฮะมาดูการตัดทุเรียนนะของพี่ๆเขานั่นอยู่ในเข่งนี่ก็ใช่แล้วนี่นะ กำลังโยนลงมาจากข้างบนลงมา นั่นเขาเคาะดูก่อนนะฮะ มีทีมงานที่จะขึ้นไปเสร็จปั๊บโยนลงมา มีกระสอบรับอยู่ด้านล่างนี่นะครับ นี่ครับ น้องเขาจะโชว์ในการรับลูกนี้น้ำหนักเยอะหน่อยแต่สบายมากโอ้โหนี่นะฮะ4 กิโลนะครับ ต้นนี้เปาบอกว่าเหมาแล้วกัน โอ้ เยี่ยมไปเลยนะฮะ
เข้าตัวเลยว่ะ
นู่นนะครับ
แป๊บนึง